สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในด่าน สามวี สาม กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้วในเกมนี้ผมก็ได้เชิญคนดูของผมมาด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ลานสนามผมก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมก็ว่าจะสร้างโรงงานผลิตไฟฟ้าก่อนเลยหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็ศูนย์จัดหาหนึ่งอันศูนย์จัดหาสองอันนะครับผม แล้วก็วางโรงงานผลิตทหารนะครับทุกคนสองอันนะครับ โรงงานผลิตทหารของผมสร้างเสร็จปุ๊บผมก็จะซื้อทหารทิ้งไว้เลยนะครับทุกคนหกตัวนะ เพื่อไว้เก็บตู้คอนเทนเนอร์ช่วงต้นเกมนะครับ ก็จะได้สามารถเก็บได้เร็วขึ้นนะครับทุกคน ตังค์ที่เหลือ สี่ร้อย นี้ผมก็เก็บไว้ขึ้นบ้านสองนะครับทุกคนเรียบร้อยถึงเวลาขึ้นแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็ต้องใช้เร่ง boost เร่งทหารนะครับทุกคนถือว่าผมใช้ช้ามากเลยนะครับ เพื่อนนั้นส่งทหารไปก่อนแล้ว ผมก็จะให้ทหารสองตัวนี้นะครับทุกคนไปอยู่ข้างบ้านนะครับไปแอบเก็บตู้คอนเทนเนอร์ทางข้างบ้านดีกว่านะครับ แล้วตรงข้างหน้าบ้านผมก็จะส่งไปเหมือนกันนะครับทุกคน ไปดูทั้งสองทางเลยดีกว่านะครับ ก็จะได้รู้ทั้งสองทางเลยว่าทางตรงไหนนะครับทุกคนที่มันมีตู้คอนเทนเนอร์นะ แล้วทหารสองตัวนี้ที่สร้างเสร็จพอดีนะครับ ผมก็จะส่งไปตรงข้ามฝั่งบ้านฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ทุกคนเรียบร้อยมาปุ๊บก็เจอตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับ ก็ต้องถือว่าโชคเข้าข้างผมนะครับเนี่ย แล้วตอนนี้ผมก็จะต้องสร้างโรงงานผลิตรถก่อนนะครับ ทุกคนก็จะได้สามารถเล่นรถช่วงต้นเกมได้ด้วยนะครับ และในตอนนี้ทางทหารของผมก็ไปเจอทางทหารของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนมันส่งทหารมาเร็วกว่าผมนะครับเนี่ย แป๊บเดียวมาเก็บตู้คอนเทนเนอร์หน้าบ้านผมแล้วนะครับ ก็ต้องถือว่าร้ายกาจจริงๆเลยนะครับ ผมก็ได้ส่งทหารไปหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ ทุกคน แล้วตอนนี้ตังค์ผมก็มีพอแล้วผมซื้อโรงงานไฟฟ้าดีกว่านะครับ ซื้อโรงงานอย่างอื่นมันก็ไม่พอการใช้ไฟฟ้านะครับ ทุกคน แล้วก็ต้องโรงงานไฟฟ้านั่นแหละดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ทางทหารของฝ่ายสีฟ้านะครับ ทุกคนก็ต้องถือว่าพกมาเยอะมากๆเลยนะครับ มันส่งมา มันส่งมาเก็บตู้คอนเทนเนอร์แน่นอนเลยนะครับ ทุกคนถึงได้มาส่งมาเยอะขนาดนี้นะครับ ทุกคน แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะผลิตรถหมาป่าเลยนะครับ ไว้คอยสอดแนมนะครับผม แล้วไว้คอยแบบวิ่งเล่นนะครับ เพื่อทหารฝ่ายสีฟ้าแบบมันส่งมาแค่สี่ห้าตัวครับ ทุกคน ก็ยังสามารถที่จะวิ่งเล่นได้นะครับ นอกจากว่าจะมีเป็นสิบตัวถึงจะสู้ไม่ได้นะครับในตอนนี้นะ ตอนนี้ทางทหารของผมที่มีอยู่นะครับ ก็สามารถกำจัดฝ่ายสีฟ้าได้เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ผมคิดว่าผมนั้นไม่สามารถที่จะสู้กับฝ่ายสีฟ้าได้หรือเปล่านะช่วงต้นเกมนะครับ ทุกคน มันก็แอบส่ง spy เข้ามาหลังบ้านผมนะครับ ตอนไหนอันนี้ผมยังก็ยังดูไม่ทันเลยนะครับ เนี่ย มันจะมีพิษมีภัยกับเราช่วงปลายเกมมาดิ มันรู้ดีครับ ทุกคนว่าทางบ้านเรามีอะไรบ้างนะครับ ในตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะส่งทหารไปป้องกันตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้นะครับ ทุกคน ถ้าเพื่อนสีเขียวเราเก็บอยู่ก็ปล่อยเขาเก็บไปนะครับ ก็ช่วยกันป้องกันแค่นั้นแหละ แล้วตอนนี้ทางทหารของผมก็เห็นข้างบนแล้วนะครับ ว่ามีตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทุกคนไม่เก็บได้ยังไงอะมันมาเก็บถึงบ้านเราอะเราก็เก็บถึงบ้านมันบ้างทุกคน เดี๋ยวผมกลับไปดูที่บ้านดีกว่านะครับ ผมจะต้องลงศูนย์จัดหาเพิ่มเติมนะครับ ทุกคน ตอนนี้ศูนย์จัดหาผมก็มีแค่ห้าสามอันนะครับ ทุกคนจะพูดห้าแล้วมีสามอันนะครับ ช่วงต้นเกมของผมนะ ก็ต้องถือว่าเกิดช้านิดหน่อยนะครับ เนี่ย เป็นเพราะว่าช่วงต้นเกมผมก็เก็บตู้คอนเทนเนอร์ไม่ทันเขานะครับ ผมก็ลืมบอกทุกคนไปนะครับ ว่าคนที่เล่นกับผมนั้นอยู่สีเหลืองนะครับ ทุกคน ทางบ้านสีเขียวก็กำลังขึ้นบ้านสามนะครับ ทุกคน ทางบ้านเพื่อนเราก็กำลังขึ้นโรงงานเลยนะครับ โดยจะส่งแล้วผมว่าเขา น่าจะป้องกันดีกว่าผมนะ เพราะว่าทางโรงงานของเขานั้นมันดูกว้างผมนะครับ ทุกคนมีการป้องกันแบบระยะกว้างๆเลยนะ ก็ถือว่าดีกว่าผมมากเลยนะครับ ตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ก็ตกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนผมก็ใช้หมาป่าสองตัวนี้นะครับ ไปเก็บตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทุกคนทหารกลุ่มนี้ด้วยไปรวม เพื่ออาจจะสู้ได้นะครับ ถ้าเราสามารถสู้ได้ผมก็จะสามารถเก็บได้นะครับ ทุกคน ทหารผมที่มาจนถึงหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามแล้วผมก็จะอยู่หลังบ้านฝ่ายตรงข้ามไปก่อนนะครับ หลังบ้านฝ่ายตรงข้ามผมคือสีฟ้านะครับ ทุกคนหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามสีเขียวคือสีม่วงนะครับ หลังบ้านอยู่ตรงข้ามเพื่อนเราคือสีเขียวนีออนนะครับ ทุกคน แล้วตอนนี้ทางทหารของฝ่ายตรงข้ามก็มีการมาบวกตรงกลางนะครับ ผมเห็นนะเมื่อกี้แบบๆนะครับ ส่วนทางผมนั้นก็จะต้องป้องกันทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทุกคนเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นมาแย่งได้นะครับ ช่วงต้นเกมนั้นถ้าผมในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าผมเกิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมนั้นผมก็ไม่ได้เก็บตู้คอนเทนเนอร์เยอะเท่าที่ควรนะครับ ทุกคน และในตอนนี้ทางเพื่อนผมก็บอกว่า ผมว่าแปลกๆนะครับ แต่ผมก็จะถามเขาเหมือนกันนะครับ ว่ามันมันแปลกแบบไหนครับ <laughs> ฮ่าฮ่าตามหลังด้วยนะครับ ทุกคนเป็นการแบบส่งซิกแบบหัวเราะนะครับ และในตอนนี้ทางรถของฝ่ายสีฟ้าก็เป็นรถพ่นไฟนะครับ ทุกคนทางหมาป่าผมก็จะต้องวิ่งเล่นเลยนะครับ แบบวิ่งวนไปวนมานะครับ ทุกคนเป็นเพราะว่าทางรถพ่นไฟนะครับ ทุกคนมันยิงแบบเป็นระยะระยะตรงๆนะครับ ทุกคนถ้าหมาป่าวิ่งซิกแซกไปทางซ้ายไปทางขวานะครับ ทุกคนก็จะไม่โดนโจมตีทางไฟนั่นเองนะครับ ทุกคนนี้ผมก็บอกทริคทุกคนในการเล่นนะครับ พอดีว่าผมเห็นคนอื่นเขาเล่นมา ผมก็สงสัยนะครับ ทุกคนว่าทำไมเขาจะต้องโยกรถหมาป่าโยกไปโยกมาด้วยนะ แต่ผมพอมาดูดีๆแล้วเอ้า มันสามารถหลบกระสุนทางฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ ทุกคนเพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามมายิงเป็นทางตรงนะครับ แต่ทางฝ่ายเรามันพิ้วครับทุกคนก็เลยต้องจะต้องใช้ความคล่องตัวเนี่ยในการเล่นนะครับ เมื่อกี้ทางเพื่อนผมเขาบอกว่ามันเงียบเกินนะครับ ผมก็เลยตอบเขาไปว่าโอเคครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะต้องดูทางลาดราวทางบ้านเราก่อนนะครับ ทุกคนว่าคนอื่นนั้นเขาไปถึงบ้านไหนแล้วนะครับ ผมก็จะได้สามารถขึ้นบ้านสามตามเขาไปได้นะครับ ทุกคน และทหารของผมตอนนี้ผมก็จะส่งกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ทางเพื่อนก็บอกว่าระวังครับสองคนเล่นทหารราบโอเคครับผมสร้างทหารราบนะ แต่ตอนนี้ทางทหารผมก็เจอแล้วนะครับ ทุกคนตามที่เขาพูดเลยนะครับ เป็นทหารสีม่วงนะครับ ทุกคนไทยมันมาเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เขาคอยสอดแนมให้ผมอยู่ใช่ไหมนะครับ <laughs> เนี่ยอะไรวะทำไมมาเจอกันตรงนี้นะครับ ทุกคนเพื่อนผมอ่านเกมได้เฉียบขาดมากเลยครับ ทุกคนสามารถรู้ได้ด้วยว่าทางฝ่ายตรงข้ามนั้นเล่นทหารราบนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็จะต้องขอใช้บูทแดงลองต่อสู้ดูหน่อยสิว่าผมนั้นจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับถ้าผมสามารถสู้ได้ผมก็จะสู้เลยนะครับ ทุกคน แล้วตอนนี้ทางเพื่อนของเราก็มีการ mark จุดสองอันนะครับ ฝั่งสีเขียวนั้นก็ได้ส่งทหารมาหลังบ้านผมนะครับ ทุกคนหวังว่าคงจะช่วยทันนะครับ ตอนนี้ผมก็สร้างทหารราบเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นการป้องกันทางทหารฝ่ายสีม่วงนะครับ มันอยู่ตรงกลางอะทำไมมันนึกมาตีบ้านเราอะอ๋อเป็นเพราะทหารสีฟ้านะครับ ทุกคนเข้ามาสอดแนมช่วงต้นเกมนะครับมันคงจะดูทางหนีทีไล่นะครับ ทุกคนว่าทางบ้านผมนั้นมันไม่มีการป้องกันที่มากพอนะครับ แล้วตอนนี้มันก็ส่งทหารราบนะครับ ทุกคนมายิง อาร์ พี จี ใส่โรงงานผมนะครับ แล้วมันก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่าฝ่ายสีม่วงนั้นก็มาได้แค่ประเดี๋ยวประดาวนะครับ มาได้แค่โรงงานเดียวนะครับ ทุกคน ยังถือว่าเจ็บน้อยอยู่นะ เป็นเพราะว่าทหารสีเขียวนั้นมาช่วยทันนะครับ ก็จะต้องขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนช่วยผมทันห้าห้าไปดีกว่านะครับ ทุกคน <laughs> ก็มีการติดเล่นบ้างนะครับ ตอนนี้ทางเพื่อนก็ถือว่ายังปกป้องทางบ้านอยู่นะครับ ทุกคนยังไม่ไปทางไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องลงโรงงานใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามมาก่อกวนนะครับ ทุกคน ผมจะพิมพ์บอกกับเพื่อนว่า เกือบม้วนเสื่อกลับบ้านซะแล้วนะครับ และตอนนี้นะ ผมก็พิมพ์ไปก่อนดีกว่าเลย ตามที่ผมพูด ตังผมมันผลิตช้าจังเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลงทุนจะหาที่หกต่อเลยดีกว่านะ ก็จะได้สามารถผลิตตังค์ได้เร็วขึ้นนะครับ ทุกคน ทางเพื่อนผมก็แซวมาว่ามันลุมคนอ่อนก่อนนะครับ ทุกคน ก็มาดีครับ เพราะว่ามีทหารเขียวของผมนั้นคอยป้องกันหน้าบ้านอยู่นะครับ ทุกคนช่วยกันยิงนะครับ ผมพิมพ์ไปดีกว่าว่าแง่ดีกว่านะครับ ทุกคน แล้วตอนนี้ทางเพื่อนสีเหลืองของเพื่อนเราก็ตามมาแล้วนะครับ ทุกคนตามมาสมทบนะครับ สีเขียวนีออนนั้นก็จะหมดไปแล้วนะครับ ทุกคนเหลือแค่สีม่วงแล้วนะครับ ที่ยังคงสู้ต่อนะครับ ดูจากทรงแล้วตานี้ทางฝ่ายสีม่วงกับฝ่ายสีเขียวนีออนนั้นไม่สามารถจะฝ่าด่านหน้าบ้านผมไปได้เลยนะครับ เพราะว่าทางจรวดของเพื่อนสีเขียวเรานั้นก็มาช่วยสู้นะครับ ทุกคนแม่ทำไมฝ่ายตรงข้ามมันรู้สึกว่ามันตึงมือจังวะ <laughs> ตึงมือทางบ้านเรานะครับ ทุกคน แต่ทางบ้านอื่นนี่ยังไม่ไปนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางฝ่ายสีม่วงก็มีการส่งทหารมาเพิ่มเติมนะครับ แต่ดูจากทรงผมดูก็รู้แล้วนะครับ น่าจะถอยนะครับ เนี่ยคงไม่กล้าสู้ต่อนะครับ ผมก็เอาทหารของผมที่มีอยู่นะครับ ทุกคนไล่บี้ไล่โจมตีดีกว่านะ ถ้ามันสู้ต่อก็สู้ต่อไปนะครับ ผม ถ้ามันไม่สู้ต่อก็จะถอยไปเลยดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องเสียทหารมากมายนะครับ แล้วในตอนนี้ก็มีตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่กำลังตกนะครับ ทุกคน ทางเพื่อนเราก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ มีเขียวคอยคุ้มกันอยู่นะ แล้วตอนนี้ทางบ้านผมนั้นก็เงียบสงบได้สักทีนะครับ หลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นมาก่อกวนช่วงต้นเกมสองครั้งนะครับ ทุกคน เป็นครั้งที่หนักๆเลยนะครับ เวลามันส่งมาทีก็เป็นทหารราบนะครับ ทุกคน ทหารยิง อาร์ พี จี บ้าง ทหารปืนกลบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นจะสามารถทำได้นะครับ ทุกคน แล้วตอนนี้มันก็เอาหอยิงผมทิ้งไปด้วยนะ ผมก็กะเอ้ยผมก็คิดว่าอยู่หอยิงผมหายไปไหนวะ ฝ่ายตรงข้ามนั้นมาโจมตีทิ้งไปแล้วนี่เองนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นโรงงานผลิตรถผมนะครับ ทุกคน พิมพ์บอกเพื่อนดีกว่าว่าตึงมือผมจังนะครับ เรียบร้อย แล้วตอนนี้ผมก็จะต้องตุนทหารไว้ดีกว่านะครับ ทุกคน สร้างทหารไว้เยอะตุนทหารไว้เยอะดีกว่านะครับ กันว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นจะยังไม่หยุดกับการก่อกวนผมนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทหารทางสีม่วงก็ยังคงเอาทหารมายืนทางหน้าบ้านผมอยู่นะครับ ทุกคน มันก็หาทางตีบ้านผมอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับ ทุกคน มันไม่ได้ง่ายเหมือนตอนแรกนะครับ เพราะว่าทางสีเขียวของเพื่อนเรานั้นคอยส่งนกเหยี่ยวนะครับ ทุกคน ไปคอยกีดกันไม่ให้มันส่งรถมาได้เยอะมากมายนะครับ ถ้ามาก็คงเป็นทหารที่ไม่มากนะครับ ทุกคนในการมาโจมตีทางบ้านผมนะ และตอนนี้ผมก็จะต้องเก็บตังค์ไว้ขึ้นโรงงานต่อไปนะครับ เป็นเพราะว่าทางผมได้ขึ้นบ้านสามเรียบร้อยนะครับ ทุกคน ทหารฝ่ายตรงข้ามก็เข้ามาทางบ้านของเพื่อนเรานะครับ แต่บ้านเพื่อนเรานั้นทำไมมันป้อมยิงรอบบ้านขนาดนี้นะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามจะกล้าเข้าบ้านมาล่ะดูดิแล้วตอนนี้ก็มีตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่กำลังตกหน้าบ้านผมนะครับทุกคนจะไม่เก็บก็ไม่ได้แล้วไหมอะตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นโรงงานสามนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะส่งทหารของผมนั้นไปดูแค่หนึ่งตัวก็พอนะครับก็จะได้รู้ด้วยนะครับทุกคนว่าตรงนั้นมันมีกี่ตัวนะครับว่าเป็นทหารฝ่ายตรงข้ามนะถ้ามันมีน้อยผมก็จะรีบส่งไปยกทีมเลยนะครับตอนนี้ผมก็ใช้บูธเร่งตังค์ด้วยนะครับทุกคนผมคิดว่าตังค์แค่นี้มันไม่สามารถที่จะผลิตทหารได้เยอะแยะมากยิ่งขึ้นนะครับ จะต้องรอตังค์สักหน่อยหนึ่งก่อนนะเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ค่อยลงทหารทีเดียวนะครับทุกคน โรงงานผลิตรถก็อีกสักพักนึงอะครับตอนนี้ผมก็ขอถอดทหารหน่อยสิจะขึ้นโรงงานนี้เปล่าวะทหารเนี่ยหรือยังไงดีทางเพื่อนก็บอกว่ามันมาเป็นซอมบี้เลยนะฮ่าฮ่าแต่ผมก็จะต้องขอดูทางบ้านผมกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะไม่ทันเขาซื้อทหารยิง อาร์ พี จี ไว้นะครับผม ผมจะบอกกับเพื่อนไปว่าเป็นมนุษย์กินคนนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยตอนนี้ทางทหารฝ่ายตรงข้ามก็มีหนึ่งตัวนะครับทุกคนผมจะไม่เอายกทัพไปโจมตีได้ยังไงมีแค่หนึ่งตัวครับแต่ขอลองเชิงก่อนดีกว่านะครับผมจะส่งไปทีละตัวนะครับทุกคนอยากจะรู้ว่ามันมีทหารแอบไว้หรือเปล่านะครับถ้ามันมีทหารแอบไว้ก็แปลว่าผมยกทัพไปก็ไม่สามารถจะสู้ได้เรียบร้อยครับทุกคน ฝ่ายตรงข้ามนั้นมันมีทหารเยอะมากนะครับดีนะที่ผมส่งไปทีละตัวทีละตัวถ้าผมยกทัพไปผมจะไม่เสียทหารเยอะแยะเลยเหรอแล้วผมก็ได้ขึ้นโรงงานผลิตทหารยิง อาร์ พี จี นะครับทุกคนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็ตุนทหารราบทิ้งไว้ด้วยนะครับทางฝ่ายสีฟ้าก็ยังคงเก็บตู้คอนเทนเนอร์อยู่นะครับทุกคนผมไม่สามารถจะสู้ได้แน่นอนเลยนะครับเพราะว่าทหารของมันนั้นเยอะกว่านะครับทุกคน ดูจากนี้ก็รู้แล้วแหละอาจจะมีรถแอบอยู่หลังบ้านด้วยซ้ำไปมั้ง ทางสีม่วงนั้นก็ส่งรถพ่นไฟเข้ามาทางบ้านของฝั่งสีเขียวเพื่อนเรานะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่นะทั้งที่จรวดเขาก็ยังอยู่นะครับ ตอนนี้ทางฐานของผมก็มีพอที่จะสามารถป้องกันทางหน้าบ้านผมได้แล้วนะครับทุกคนโรงงานผลิตทหารของผมสร้างเสร็จปุ๊บผมก็จะซื้อทหารยิง sniper ทิ้งไว้สักสี่ตัวสามตัวดีกว่านะครับ แล้วตอนนี้ทางเครื่องจรวดของเพื่อนเราก็ไปโจมตีทางรถสีม่วงของฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ซื้อ sniper เรียบร้อยนะครับทุกคนถ้าฝ่ายตรงข้ามนั้นจะลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ผมยังไงก็โดนยิงอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่า sniper มันยิงระยะไกลนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเริ่มนิ่งแล้วนะครับทุกคนและผมก็จะจับตัวจากัวผมนะครับยกมาข้างหน้าดีกว่านะเอ้ยไม่เอาดีกว่าไปข้างหลังดีกว่านะครับผมจะเล่น step เดิมนะครับทุกคนผมจะให้รถของผมนั้นไปแอบโจมตีทางหลังบ้านฝ่ายสีฟ้าดีกว่านะครับมันก็จะเป็นการก่อกวนไปในระดับหนึ่งนะครับทุกคนตอนนี้ทางบ้านสีเขียวก็กำลังขึ้นบ้านสี่นะครับก็จะต้องถือว่าบ้านเกิดได้เร็วมากเลยนะครับจรวดสีเขียวของเพื่อนเราก็มีการไปก่อกวนทางรถพ่นไฟฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนคิดเอาดูเถอะนะขนาดมีตั้ง สี่ห้า ลำนะครับแบบมันก็ถือว่าแข็งมากๆเลยนะครับทุกคนไอ้รถพ่นไฟของฝ่ายสีม่วงเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับผมจะลงสู่สถานที่เจ็ดดีกว่านะ ก็จะสามารถผลิตตังค์ได้เร็วขึ้นนะครับผมก็จะต้องซื้อรถซื้อลาอะไรมากมายนะครับทุกคนเป็นการโจมตีทางบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ป้องกันทางบ้านของผมด้วยเองนะ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามผมคิดว่าน่าจะมารอบสามมั้ง ถ้าไม่มารอบสามผมก็จะมีโอกาสได้ตุนรถเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนก็ได้สามารถสร้างรายได้เยอะขึ้นนะครับ
Place the build.
ลงโรงงานไฟฟ้าไปเลยไม่ต้องลังเลเลยนะครับ
Construction complete.
เป็นเพราะไฟฟ้าเรานะมันก็จะหมดเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคน ขยันแบบเติมเติมไฟฟ้าไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ทุกคน และในตอนนี้ทหารผมที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะป้องกันทางฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแน่นอนนะครับทุกคนนี้ผมการันตีได้เลยนะ
Construction complete. The boost activated.
ถ้ามันไม่เอาซูดมานะครับ แต่ถ้ามันมาแค่ทหารราบแล้วก็รถพ่นไฟนะครับ ยังไงผมก็ป้องกันได้นะ เพราะว่ามีทหาร sniper อยู่ข้างบนนะครับ ทุกคน ทางบ้านสีเขียวก็มีการขึ้นโรงงานบ้างนะครับ ทุกคน โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับ
Construction complete.
ตอนนี้ทางรถมาป่างเพื่อนเราก็ไปสอดแนมทางหลังบ้านเขียวนีออนนะครับ ทุกคนมีแต่ทหารราบนะ ทางเพื่อนผมก็บอกว่าเชื่อไหมว่านะครับ แต่ผมก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรนะครับเนี่ยผมก็เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ ว่าจะตอบว่าอะไรดีนะครับ ทุกคน แล้วก็ผมจะตอบเขาว่าว่ามาครับนะครับผม ตอนนี้ทางเขาก็ตอบมาว่ามันขึ้นไวมากโอเคครับ ตอบไปเลยนะครับว่าเชื่อครับดีกว่านะ แล้วตอนนี้ทางบ้านของฝ่ายสีม่วงก็มีการโดนสอดแนมนะครับ ทุกคนถึงจะเป็นคันเดียวก็ตามนะ รู้สึกเหมือนว่าทหารฝ่ายสีม่วงนั้นจะส่งทหารมาทางบ้านผมหรือเปล่านะครับทำไมถึง ไม่มีทหารอยู่ตรงบ้านเลยก็แล้วกันนะ ครับ ผมไม่เหมือนทางเขียวนีออนนะครับ ทางเขียวนีออนยังมีทหารอยู่ที่บ้านนะ ตอนนี้ผมก็วาง หอยิงไว้ที่บ้านหนึ่งอันนะครับผมดูซิว่าฝ่ายตรงข้ามจะกล้ามายิงไหม ตอนนี้ทางจรวดของฝ่ายสีเขียวเพื่อนเราก็มีการส่งจรวดออกไปข้างนอกนะครับ เพื่อไปสอดแนมนะครับ ทุกคนว่า ทหารฝ่ายสีม่วงนั้นเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนกันแน่นะครับ ทุกคนอาจจะมีการเอาไปซ่อนไว้ทางหน้าบ้านผมเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เพราะว่าสีม่วงมันเหลี่ยมนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทหารฝ่ายสีฟ้าก็ต้องถือว่าแข็งแกร่งมากเลยนะครับ เพราะว่ามีรถรถถังจิ๋วด้วยนะครับ ทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นไม่ทันนะ ไม่รู้ว่ามีตัวซูดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องถือว่าถ้ามีการสู้กันผมก็คิดว่าน่าจะมันสักหน่อยนึงนั่นแหละครับ ตอนนี้ฐานทางสีม่วงก็ไปอยู่ทางหน้าบ้านของฝ่ายสีฟ้านะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำอย่างนั้นทำไมนะครับ ตอนนี้ทหารสีเหลืองของเพื่อนเราก็มีการขึ้นโรงงานบ้างแล้วนะครับโหขึ้นเยอะมากเลยว่ะ ดูจากทรงแล้วน่าจะสร้างเลเวียธานหรือเปล่านะครับ เนี่ยทางบ้านผมยังอยู่บ้านสามอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องตุนทหารต่อไปก่อนเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังคงสร้างแมมมอสแล้วก็สร้างจากัวอยู่นะครับ ในตอนนี้นะ ผมจะแอบเอาไปตีหลังบ้านฝ่ายสีฟ้านะครับ ผมก็จะทำเท่าที่ผมทำได้นะครับ ทุกคน ในการโจมตีนะครับ ในเรื่องบุกข้างหน้าผมก็ถนัดนะครับ ทุกคนเริ่มแอบไปหลังบ้านผมก็ถนัดนะครับ ถ้าเป็นทหารผมแข็งแกร่งกว่านะ ก็จะสามารถสู้ได้ดีเลยนะครับ ทุกคน แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามนั้นอัพทหารมาดีนะครับ ทุกคนก็สู้ยากหน่อยนะครับ แต่ก็จะพยายามสู้ให้ได้นะครับ ในตอนนี้นะ ตอนนี้ผมก็ผลิตตัวแมมมอสเสร็จหนึ่งคันแล้วนะครับ ทุกคน ทางบ้านสีเขียวก็กำลังจะผลิตจรวดเพิ่มนะครับ ดูจากที่เขาวางลานสนามอีกหนึ่งอันนะครับผม ตอนนี้ทางบ้านของเพื่อนผมเขาก็มีโรงงานที่กำลังขึ้นโรงงานสามนะครับแล้วเขาก็มีโรงงานหนึ่งนะครับทุกคนที่เป็นโรงงานจากัวโรงงานสามเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเขานั้นมีโรงงานสาม สองอันแล้วนะครับทุกคนในการที่จะผลิตรถจากัวได้เร็วขึ้นนะครับโอ้ก็จะต้องถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปดูทางบ้านผมดีกว่านะครับว่าทางบ้านผมนั้นมันขาดอะไรไปบ้างนะครับในตอนนี้นะทหารราบของผมก็มีนะครับถ้าจะไปโจมตีทางหน้าบ้านฝ่ายสีฟ้านะแต่ถ้าไปโจมตีทางหลังบ้านฝ่ายสีฟ้าผมคิดว่าใช้เป็นอาวุธหนักดีกว่านะครับ พอดูจากทรงแล้วทางหลังบ้านฝ่ายสีฟ้าก็ไม่น่าจะมีอะไรป้องกันอะไรมากมายนะครับเหมือนทางบ้านผมนะผมคิดไว้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ทางจรวดฝ่ายสีเขียวของเพื่อนเราก็มีการไปสอดแนมทางบ้านฝ่ายสีฟ้านะครับทุกคนจริงๆด้วยนะครับผมตามที่ผมพูดเลยนะครับแล้วก็มี ลานจอดจรวดด้วยนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับเพราะว่าทางจรวดของฝ่ายสีเขียวเพื่อนเรานั้นก็มีการไปโจมตีบ้างแล้วนะครับในตอนนี้นะ เรียบร้อยมันเพิ่งสร้างเสร็จเองหนึ่งลำเองนะครับผมตอนนี้ทางรถของฝ่ายสีฟ้าก็มีการโดนโจมตีอย่างหนักเลยนะครับทุกคนไม่สามารถที่จะป้องกันได้เลยนะเพราะว่าทางจรวดนั้นมันแข็งแกร่งจริงนะครับ ผมก็จะเอารถของผมที่มีอยู่นี้มาไว้หลังบ้านฝ่ายสีฟ้าเลยดีกว่านะ ตอนนี้ฝ่ายสีฟ้าก็มีการประหม่าเรื่องหน้าบ้านนะครับทุกคนเพราะว่าทางจรวดของเพื่อนเรานั้นก็ไปก่อกวนนะครับ ทหารราบของผมนั้นก็ไปส่งเก็บที่ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่นะครับทุกคนข้างล่างนั้นก็มีการต่อสู้อย่างแน่นอนเลยนะครับเรียบร้อยครับทุกคนทางทหารเขียวนีออนก็เป็นทหารราบล้วนๆเลยนะครับก็โดนนิวเคลียร์ทางเลเวียธานของเพื่อนผมไปนะครับผมก็เพิ่งเห็นนะครับว่าทางบ้านเขานั้นมี เลเวียธานเรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะต้องถือว่าอาวุธหนักใช้ได้เลยนะครับเนี่ยทหารที่ผมมีทั้งยี่สิบตัวนี้ผมก็จะรอจังหวะนะครับทุกคนว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นมันจะไปในมุมไหนกันแน่นะครับตอนนี้ดูจากทรงแล้วทหารเขียวนีออนนั้นก็เจอศึกหนักเลยนะครับทุกคนเป็นเพราะว่าที่ยืนอยู่นั้นคืออาวุธหนักนั้นเลยนะครับทางเพื่อนเรานั้นก็บอกว่ามันเยอะไปไหนนะครับผมจะตอบเพื่อนผมว่าทีมทหารราบนะครับผมเพราะว่าทหารราบของฝ่ายตรงข้ามนั้นมันเยอะจริงๆนะครับ ทั้งทหารสีม่วงแล้วก็ทั้งทหารสีเขียวนีออนนะครับผมเล่นทหารราบล้วนๆเลยนะครับและมันก็กำลังไล่บี้จากัวของเพื่อนผมอยู่นะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับถ้ามันเข้ามาถึงหน้าบ้านเพื่อนผมยังไงมันก็ไม่สามารถจะเข้าได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีป้อมยิงเยอะมากมายนะครับไปรอต้อนรับทหารราบอยู่แล้วนะ ตอนนี้ทหารผมก็มีการยืนอยู่สองจุดนะครับทุกคน มีจุดหลังบ้านแล้วก็มีจุดตรงกลางที่เก็บตู้คอนเทนเนอร์นะครับตอนนี้ผมก็ไม่มีการยกทหารราบไปไหนนะครับทุกคนเป็นเพราะว่าผมนั้นยังจะต้องป้องกันหน้าบ้านอยู่นะครับผมยังคิดว่าทางฝ่ายสีม่วงนั้นยังจะมาโจมตีทางหน้าบ้านผมอยู่นะครับทุกคนถึงแม้ว่าผมจะเปิดแผนที่ได้กว้างมากแล้วนะครับ ก็จะต้องระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับทุกคนถ้าประมาทมาแล้วมันอาจจะลามไปถึงบ้านเพื่อนเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็มีทหารที่แข็งแกร่งเยอะและแยะมากมายนะครับทุกคนไว้คอยตีหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่ผมก็ต้องดูเหตุการณ์ให้มันเหมาะสมก่อนสิว่ามันเหมาะที่จะโจมตีหรือยังนะครับผม sniper สีเขียวยืนเก็บอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่นะครับทุกคนผมก็ว่าแล้วทำไมมันกว้างผิดปกตินะครับทหารราบยิงปืนกลเฉยๆมันไม่กว้างขนาดนี้นะครับทุกคน แต่ก็ต้องถือว่าดีแล้วนะครับ ทุกคนให้เขาไปเถอะนะ เพื่อนผมก็มีการเคลื่อนที่เคลื่อนพลแล้วนะครับดูสิดูจากทรงแล้วน่าจะไปโจมตีทางบ้านฝ่ายสีเขียวนีออนหรือเปล่าอันนี้ผมก็จะต้องดูก่อนนะครับ ทางทหารของผมนั้นที่มีเยอะแยะมากมายนี้ผมก็จะรอจังหวะนะครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียทหารเยอะนะครับ อย่างน้อยเราก็สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นยอมแพ้ไปได้นะครับ ทุกคน ตอนนี้ทหารผมก็กำลังผลิตรัวๆเลยนะครับ ทหารที่ผมทิ้งไว้หลังบ้านฝ่ายสีฟ้า ดูหน่อยซิจะออกมาโจมตีเลยดีไหม แต่ก็ดูจากทรงแล้วน่าจะยังก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องดูทางบ้านผมก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันขาดอะไรไปหรือเปล่านะ ดูจากทรงแล้วจะต้องลงโรงงานเพิ่มนะครับ เนี่ยเป็นโรงงานสุจหานะครับ เรียบร้อย เพราะว่าทางบ้านผมนั้นก็จะต้องใช้ตังค์เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ทุกคนทหารราบของผมก็จะต้องซื้อเยอะๆนะครับ แล้วโดยเฉพาะอาวุธหนักเนี่ยผมก็ต้องการมากๆเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ใช้บูทเร่งตังเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังคอยดูตรงแมปอยู่นะครับ ทุกคนว่าเพื่อนนั้นยังมีการต่อสู้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ดูจากทรงแล้วเพื่อนผมนั้นจะไปตีทางบ้านม่วงนะครับ ทุกคนผมก็จะต้องดูในแมปก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ผมก็จะต้องลงโรงงานไฟฟ้าเพิ่มอีกหนึ่งอันก่อนเลยดีกว่านะครับ ทางทหารผมทิ้งไว้ทางหลังบ้านฝ่ายสีฟ้าก็อย่าพึ่งเลยดีกว่านะ ให้ฝ่ายสีฟ้านั้นไปรวมๆกับฝ่ายตรงข้ามก่อนดีกว่านะครับผม ผมก็จะเอาอาวุธหนักของผมนั้นไปวางไว้ข้างบ้านเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเพื่อแอบไปตีหลังบ้านฝ่ายสีฟ้านะครับ ทางทหารรามผมนั้นก็จะต้องรอจังหวะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ทหารของเพื่อนผมก็ไปโจมตีทางบ้านสีม่วงนะครับ ทุกคนแล้วก็มีทหารของเขียวนีออนนั้นมาต้อนรับด้วยนะครับ เพื่อนผมนั้นจะรับ damage ไว้คนเดียวหรือยังไงนะครับเนี่ยแต่ผมขอลงโรงงานไฟฟ้าดีกว่านะครับ ผมกะว่าผมก็จะลงโดมขาวเหมือนกันนะครับ ทุกคนเรียบร้อยลงเลยดีกว่านะครับ ตอนตังยังมีนะ ตอนนี้ทางเพื่อนสีเหลืองเพื่อนเราก็บอกว่าให้ถอยทัพก่อนเลยดีกว่านะครับ โอเคไม่เป็นไร ถอยทัพก่อนก็ได้นะครับ ผมรอจังหวะที่มันเหมาะเจาะดีกว่านะ ถึงจะโจมตีกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ทหารผมก็มี แปดสิบเอ็ด อัตราแล้วนะครับ ทุกคน <coughs> ทางทหารของเพื่อนสีเขียวเรานั้นก็มีการป้องกันแล้วก็ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเข้าไปจนข้างในได้นะครับ ทุกคน โอ้โห แล้วมันก็มีทหาร ยู พี จี ตามมายิงทุกพวกจากัวแล้วก็พวกตัวเมนด้วยนะครับ ทุกคนก็ต้องถือว่าฝ่ายสีม่วงนี่มันใจใช้เล่นเลยนะครับ ผมก็ส่งทหารของผมนั้นมาช่วยตีทางสีม่วงด้วยดีกว่า ผมจะต้องไปดูข้างบนก่อนดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรกันนะ ดูจากทรงแล้วทหารราบของฝั่งสีฟ้าก็มีการโชว์ power นะครับ ทุกคนมีการออกมาโจมตีบ้างนะครับ ผมก็จะเอาทหารของผมนั้นไปแอบตีหลังบ้านฝ่ายสีฟ้าอยู่ดีนะครับ ทุกคนผมก็ยังไม่คงจะยังจะไม่ล้มเลิกนะครับ ในตอนนี้ทหารที่ผมส่งออกมาก็มีการออกมาโจมตีแล้วนะครับ ทุกคนทางจรวดสีเขียวของเพื่อนเรานั้นก็มีการโจมตีทหารราบของฝั่งสีเขียวนีออนได้อย่างอยู่หมัดเลยนะครับ ทางเพื่อนสีเหลืองของเรานั้นก็มีการเคลื่อนที่นะครับ ทุกคนดูจากทรงแล้วจะไปตีบ้านม่วงเหมือนเดิมใช่ไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นโรงงานโดมขาผมดีกว่านะครับ อาจจะได้เล่นเลเวียธานนะครับ ทุกคนเพื่อเกมมันตึงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะต้องดูทางสีเหลืองเพื่อนเราก่อนดีกว่านะ ว่าจะสามารถคุมเกมทางฝั่งสีม่วงได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าทหารฝั่งสีฟ้ามันเริ่มออกเดินทางนะครับผมจะไปตีทางบ้านฝั่งสีฟ้านะครับทุกคน โจมตีเลยดีกว่านะผมคิดว่าฝั่งสีฟ้านั้นจะต้องมีการออกไปช่วยอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะว่าทางจรวดนั้นก็ออกไปช่วยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาจากัวผมนั้นออกมาโจมตีทางบ้านสีฟ้าเรียบร้อยแล้วโอเคทางโดมขาวของผมนั้นยังสร้างไม่เสร็จนะครับทุกคนดูทางจากัวเราตีโรงงานของฝ่ายตรงข้ามดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็แอบตีหลังบ้านฝ่ายสีฟ้านะครับทุกคน ทำให้ฝ่ายสีฟ้านั้นจะช่วยทางฝั่งสีม่วงไหมก็จะต้องกันบ้านตัวเองก่อนนะครับเรียบร้อยเลยนะครับผมตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็เจอศึกหนักแล้วนะครับเพราะว่าผมแอบเอาทหารของผมนั้นแอบไปตีหลังบ้านนะครับผมก็จะเอาทหารราบของผมนั้นเข้ามาในบ้านของฝ่ายสีม่วงนะครับทุกคนผมไม่รู้หรอกนะว่าจะสามารถเข้าไปได้หรือเปล่านะครับถ้าทหารราบของผมนั้นอยู่ในบ้านสีม่วงได้ผมบอกเลยนะครับว่าเกิดยากแล้วตอนนี้สีม่วงอ่ะทหารผมที่ผมเอาไปไว้หลังบ้านฝ่ายสีฟ้าก็มีมาหมดแล้วนะครับทุกคนผมจะใช้อาวุธหนักของผมนั้นโจมตีหลังบ้านฝ่ายสีฟ้าเป็นชุดนะครับชุดแรกผมก็เป็นจากัวสามคันก่อนนะครับชุดสองถ้าผมนั้นไม่สามารถจะสู้ได้ผมก็จะเอาชุดหลังมาสู้นะครับ ขนาดบูทฟ้านะเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเก่งมากนะครับผม เพราะว่าเขาใช้แค่บูทฟ้าเองนะครับเนี่ย เรียบร้อยส่งไปเลยนะครับ มันแรงกว่าผมอีกเรียบร้อยครับผมตอนนี้ทางแมมมอสผมก็มาโจมตีทางบ้านสีฟ้าด้วยนะครับอุตส่าห์แอบไว้นะเนี่ยก็มีการโจมตีช่วยนะครับก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับในตอนนี้นะผมก็จะบอกกับทางเพื่อนว่าขึ้นบ้านได้เร็วมากอีกด้วยนะครับทุกคนก็เป็นการชมเขานะครับเพราะว่าเขาก็เล่นดีนะครับทุกคนตอนนี้ทางทหารของผมก็มีการโจมตีทางบ้านฟ้านะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทหารสีฟ้านั้นไปไหนหมดนะครับก็มีการเริ่มทยอยมาช่วยต่อสู้แล้วนะครับทุกคนผมก็จะต้องเอาทหารของผมนั้นมาโจมตีทางบ้านใหญ่ฝ่ายสีฟ้าเลยดีกว่านะครับเพราะบ้านฝ่ายสีม่วงนั้นก็เลือดลดเหลือน้อยแล้วนะครับทุกคนไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ต่อไปแล้วนะครับในตอนนี้นะสร้างรถก็ถือว่าสร้างยากมากแล้วนะครับผมเพราะว่าทหารผมนั้นและก็ทหารของเพื่อนคุมหน้าบ้านไว้อยู่นะครับทุกคนขึ้นโรงงานโดมขาวแล้วก็มาโจมตีทางบ้านฟ้าต่อนะครับตอนนี้ทางบ้านฟ้าก็มีทางตัวซูดนะครับทุกคนมาสองตัวนะครับผมก็จะต้องบอกเลยว่าเหมือนรับ damage อะครับทุกคนเพราะว่าทางทหารที่ผมส่งมานั้นก็คือเขาออกมาหมดแล้วนะครับตอนแรกก็กะว่าโจมตีไปชุดๆนะครับทุกคนแต่ดูจากเกมแล้วมันนิ่งแล้วนะครับทุกคนถ้าเรานั้นจะปล่อยไว้มันก็จะเป็นเกมตึงซะเปล่านะครับจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนซะมากกว่า ตั้งใจจบเกมเลยดีกว่านะครับทุกคนก็จะสามารถปิดเกมได้อย่างดีขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็โจมตีทางหลังบ้านขึ้นไปบนบ้านนะครับทุกคนเพราะว่าทางหลังบ้านนั้นมันสำคัญกว่าบนบ้านฝ่ายตรงข้ามอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าของสำคัญของฝ่ายตรงข้ามมันคือ โรงงานสูญหานะครับผมแล้วก็โรงงานไฟฟ้านะครับถ้าไม่มีสองอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะสร้างอะไรต่อไปได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ทางซูดฝ่ายตรงข้ามที่มีหนึ่งคันนะครับก็โดนทางจากัวผมทั้งสามคันโจมตีไปนะครับทุกคนตอนนี้ทางเพื่อนสีเหลืองก็มีการโจมตีทางบ้านม่วงเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับทุกคนเขาก็กำลังมาช่วยผมตีบ้านฟ้านะครับ ก็จะต้องถือว่าช่วยกันได้ดีมากเลยนะครับทุกคนทางแมมมอสของผมแล้วก็ทางจากัวของผมนั้นก็ยังคงโจมตีต่อไปเลยดีกว่านะครับตอนนี้ทางสีฟ้าก็มีการส่งฮอหนึ่งลำออกไปข้างนอกนะครับผม ทางบ้านเขียวนีออนก็สร้างทหารราบมาช่วยป้องกันอย่างหนักเลยนะครับ ก็โดนโจมตีอย่างหนักเหมือนกันนะครับเนี่ยทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะครับ ก็โอ้โห เรียบร้อยเลยอย่างนี้บอกเลยไม่ไหวแน่นอนนะครับ ทางผมนั้นสามารถตีบ้านสีฟ้าได้คนเดียวได้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนเพราะว่าทหารตรงฝ่ายตรงข้ามมีหนึ่งคันนะครับ ไม่สามารถจะป้องกันได้นะครับ ทุกคน ทางเพื่อนเราบอกว่าโอเคนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็กดยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนชัยชนะก็ได้เป็นของพวกเรานะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน สวัสดีครับ See you tomorrow เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม บ๊ายบาย
Victory.